ดาวประจำตัวของชาวพิจิกนะคะ โคจรผิดปกติมาตั้งแต่ปลายปี 67 นะคะ จะกลับมาโคจรเป็นปกติในช่วงครึ่งหลังมีนาคม ประกอบกับดาวการเงินก็โคจรเดินหน้าด้วยนะคะดังนั้นเป็นความคืบหน้าในชีวิตเรื่องใดบ้างของชาวพิจิกไปอัปเดตกันได้ ท่านใดลัคนาราศีพิจิกรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 พฤศจิกายนถึง 14 ธันวาคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้นะคะ สำหรับชาวพิจิกนะคะ ดาวประจำตัวมีการโคจร ผิดปกติยาวนานนะคะ ตั้งแต่ปลายปี 67 นะคะ ซึ่งจะกลับมาโคจรเป็นปกติในภพเรือนมรณะในช่วงครึ่งหลังมีนาคมนี้นะคะ ดาวอังคารเป็นทั้งเรื่องอรินะคะ เรื่องตัวตนนะก็คือเรื่องโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพเรื่องของตัวตนชาวพิจิกนะคะ เรื่องเรี่ยวแรงกำลังเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆนะส่งผลให้ชาวพิจิกบางท่านนะคะ มีปัญหายืดเยื้อมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับอนาคตนะคะ เกี่ยวข้องกับการงานนะหรือบางท่านก็เป็นเชิงเรื้อรังเรื่องสุขภาพนะคะสำหรับในเชิงครึ่งหลังมีนาคมนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดาวประจำตัว กลับมาโคจรเดินหน้านะเรียกว่าเข้าสู่สภาวะปกติของดาวอังคารที่โคจรอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะสำหรับภพเรือนนี้นะคะก็คือเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงนะคะการจบลงการเริ่มใหม่นะหรือแม้แต่เรื่องของการจบสิ้นวาระบางอย่างนะคะทำให้ความคืบหน้าเกิดขึ้นกับชีวิตของชาวพิจิกอย่างที่ควรจะเป็นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชัดเจนมากขึ้นนะคะกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตช่วงนี้นะคะ บางท่านเป็นเรื่องของข่าวคราวการจบวาระจบสัญญาปิดจบการงานนะคะ เรื่องราวทางการเปลี่ยนแปลงมาเยือนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอบตัว การปรับเปลี่ยนทางการค้าขายนะคะ หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่ทำในช่วงนี้มักต้องปรับตัวเยอะนะเนื่องจากสภาพแวดล้อมรอบตัวมีการเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการไปนะคะ สำหรับความเปลี่ยนแปลงที่มาเยือนชาวพิจิกนะก็ส่งผลให้ช่วงนี้รับมือได้ดีขึ้นเนื่องจากดาวประจำตัวก็เดินหน้าเช่นเดียวกันนะคะส่งผลกับความมีเรี่ยวแรงกำลังนะคะสุขภาพเหมือนได้รับการฟื้นฟูค่อยๆดีขึ้นนะคะเรื่องราวทางกำลังใจนะก็ดีขึ้นจากที่ผ่านมาบางครั้งก็รู้สึกหมดไฟท้อแท้กับเรื่องราวต่างๆรอบตัวนะคะเป็นช่วงที่บางทีมีเรี่ยวแรงบางทีก็รู้สึกหมดแรงหรือว่าเบื่อหน่ายท้อเซ็งง่ายนะส่งผลเมื่อดาวเดินหน้านะคะก็คือเรื่องความลุกลุยของกำลังใจของชาวพิจิกกลับมานะมีเหตุให้เราลุกขึ้นมาหยิบจับทำหลายสิ่งนะคะกล้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงนะหรือไม่กลัวความเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะคะบางท่านจะสามารถปรับตัวได้เป็นอย่างดีกับเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงที่มีเข้ามา เป็นปัญหายืดเยื้อนะคะที่มีทิศทางดีขึ้นนะเช่นมีความชัดเจนมากขึ้นมีทางเลือกนะคะมีสิ่งที่เราต้องตัดสินใจบางอย่างที่ หมดวาระไปต่อไม่ได้ไม่คุ้มนะคะก็มีอันต้องจบลงนะหรือว่าหยุดชะงักกับเรื่องบางอย่างเพื่อที่ไปริเริ่มสิ่งใหม่นะเพราะว่าดาวพฤหัสเจ้าเรือนปุตตะนะคะก็คือการริเริ่มสิ่งใหม่เริ่มโคจรเดินหน้าไปควบคู่กับดาวอังคารนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะเป็นเรื่องเงินนะคะแล้วก็เรื่องปุตตะคือโปรเจกต์โครงการใหม่เรื่องของ ความหวังนะคะเรื่องสิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำเรื่องการเรียนรู้นะจะเข้ามามีบทบาทกับชีวิตของชาวพิจิกนะคะไม่ว่าจะปรับตัวเรื่องราวต่างๆนะคะเงินทองคืบหน้าดีขึ้นแต่ต้องผ่านการปรับตัวแก้ปัญหานะคะเนื่องจากมันเป็นดวงดาวนะที่ช่วงนี้ส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงของชาวพิจิกเป็นไปในเชิงบวกนะคะก็คือเปลี่ยนแล้วดีนะหรือว่าปรับตัวได้ก็นำมาซึ่งเรื่องช่องทางทางการเงินหาเงินใหม่ๆนะคะ ดาวพฤหัสเล็งลัคนานะคะมีลักษณะเดินหน้าและเดินหน้าอย่างเต็มกำลังในช่วงเมษายนทำให้เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงคู่ค้าคู่สัญญานะคะมีลูกค้าใหม่ๆเกิดขึ้นหรือบางท่านก็เปลี่ยนงานไปเลยก็ได้นะเนื่องด้วยดาวพฤหัสนะคะก็เป็นเรื่องราวการเริ่มต้นใหม่นะคะเป็นจังหวะรีเซ็ตหลายๆอย่างของชาวพิจิกในช่วงเมษายนนะคะ ดาวพฤหัสนะคะเป็นความหมายเรื่องราวทางการเรียนการศึกษานะในเชิงแวดวงได้ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนนะคะถือว่าเงินทองก็จะเริ่มคืบหน้านะคะ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารได้นะชาวพิจิกที่มีภาระอุปการะส่งเสียนะคะก็เป็นความคืบหน้าทางรายจ่ายด้วยเช่นกันนอกจากนี้นะคะยังเป็นช่วงเวลาที่เรื่องเงินทองนะเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองนะคะคู่กรณีคู่สัญญาคู่ค้าก็คืบหน้าด้วยนะถือว่าชาวพิจิกนะคะจะมีทั้งเรื่องราวในเชิงตัวช่วยผู้อุปถัมภ์ผู้ให้หยิบยืมทางการเงินหรือหากมีเรื่องของข้อตกลงเจรจาไกล่เกลี่ยทางการเงินก็จะเข้าสู่สภาวะคืบหน้านะคะ ชีวิตเกี่ยวข้องกับพี่น้องมากขึ้นนะเนื่องจากดาวเสาร์นะคะก็คือเจ้าเรือนสหัชชะโคจรเดินหน้าในภพเรือนพันธุในห้วงเวลาเดียวกันนี้นะคะชีวิตต้องสัมพันธ์กับพี่น้องบ่อยขึ้นนะคะเกี่ยวสัมพันธ์กับ บ้านช่องนะคะที่ดินอสังหาริมทรัพย์ภูมิลำเนานะคะการมีกิจกรรมประเภททำงานที่บ้านนะคะหรือว่าสัมพันธ์กับธุรกิจในบ้านในครัวเรือนนะคะร่วมหุ้นลงทุนเกี่ยวกับเพื่อนนะหรือพี่น้องนะมีลักษณะผลประโยชน์ร่วมกันได้นะคะดาวเสาร์โคจรเดินหน้าในภพเรือนนี้นะคะก็ส่งผลกับกิจกรรมทางการงานของชาวพิจิกเน้นไปเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวมากขึ้นสำหรับในช่วงเดือนเมษายนนะคะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ของชาวพิจิกนะคะมีกำลังแรงสุดในรอบปีเป็นมหาอุดนะคะไปอยู่ในภพเรือนอรินะซึ่งทำให้ช่วงครึ่งเดือนหลังเมษายนเป็นต้นไปนะคะเป็นช่วงเรื่องของงานการหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆของชาวพิจิกนะที่จะต้องปรับตัวมากนะคะมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะซึ่งส่งผลดีกับงานที่ไม่ถนัดงานที่ไม่ได้อยากทำงานยากงานเหนื่อยนะในขณะเดียวกันสิ่งที่เราชอบเราอยากทำนะอาจจะเป็นอุปสรรคเนื่องจากดาวไปอยู่ในภพเรือนอรินะคะเป็นช่วงที่เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางการงานก็อาจมาเยือนนะเช่นถูกโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะการทำงานกิจวัตรประจำวันมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแปลงไปจากรูปแบบเดิมๆเนื่องจากดาวการงานมีกำลังแรงนะคะแต่ไปอยู่ในภพเรือนเรื่องของอรินะก็คือปัญหาอุปสรรคการแก้ไขเรื่องของการปรับตัวปรับใจต่างๆนะซึ่งมีแนวโน้มนะคะว่า ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำหรือทำเรื่องยากเนี่ยมักจะทำได้ ได้หยิบจับรับเงินนะคะจากงานเหนื่อยงานยาก เรียกว่าในช่วงเมษายนนะคะเป็นช่วงที่ท้าทายความสามารถของชาวพิจิก เผชิญเรื่องความกดดันความเหนื่อยทางการงานนะคะในขณะเดียวกันดาวการเงินเดินหน้านะทำให้เรื่องยากเรื่องเหนื่อยก็มาเป็นเรื่องเงินทองผลประโยชน์รายรับของชาวพิจิกนะคะอย่างไรก็ตามนัยยะที่แฝงอยู่ต้องระวังเรื่องความผิดพลาดทางการงานนะคะอุปสรรคทางการงานนะหรือว่างานการต่างๆต้องระวังความผิดพลาดนะคะสำหรับดาวหลายดวงนะคะก็โคจรอย่างเต็มที่ในเดือนเมษายนนะคะเนื่องจากเป็นโค้งสุดท้ายก่อนที่จะย้ายภพเรือนกันทั้งดาวพฤหัสดาวเสาร์และดาวราหูนะคะ โดยสำหรับชาวพิจิกดาวการเงินก็จะย้ายภพเรือนในช่วงพฤษภาคมไปเข้าภพเรือนมรณะนะคะก็เป็นความหมายเชิงการเปลี่ยนแปลงอีกเหมือนกันทำให้ชีวิตของชาวพิจิกนะคะค่อนข้างเด่นชัดนะในเรื่องของ การมีเหตุให้ตัดสินใจนะคะการก่อเกิดทางเลือกนะหรือชีวิตจะต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องราวช่องทางการหาเงินในรูปแบบใหม่ๆนะคะเนื่องจากดาวหลายส่วนนะส่งผลในเชิงเรื่องของการไม่เหมือนเดิมนะในชีวิตหลายส่วนนะทั้งเรื่องภารกิจหน้าที่ชีวิตประจำวันรวมถึงช่องทางการหาเงินหาทองนะคะอย่างไรก็ตามนะคะดาวพฤหัสก็โคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะเป็นความหมายเชิงบวกกับเรื่องของทางไกลนะคะเรื่องต่างแดนต่างชาติต่างภาษาเรื่องธุรกิจประเภทสุขภาพนะคะความป่วยความเจ็บการพลัดพรากหรือบางท่านไปสัมพันธ์กับเรื่องเงินมรดกเงินสินทรัพย์ต่างๆนะคะ ชีวิตนะคะอาจได้เงินประเภทแปลกๆได้นะเช่นเงินประเภทที่ได้จากความเสียหายนะคะเงินชดเชยนะคะเงินที่ได้มาจากเรื่องของการเจรจาต่อรองยาวนานนะเนื่องจากคำว่ามรณะมันก็คือเรื่องราวเก่าๆนะคะที่ใช้เวลาอดทนรอคอยสำหรับชาวพิจิกนะคะจะมีเรื่องราวทั้งส่วนที่ต้องปรับตัวมากนะคะในช่วงเดือนที่จะถึงนี้นะรวมทั้งเรื่องของการก่อเกิดสิ่งใหม่นะคะบางอย่างที่ เป็นการเปลี่ยนแปลงปรับตัวอาจจะดีกว่าเดิมได้นะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพิจิกนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ